การที่จะซื้อทั้งห้องน้ำอัตโนมัติน้ำพุแมวแล้วก็เครื่องให้อาหารอัตโนมัติเป็นเซต3ตัวภายในรอบเดียวปึ้งเป็นอะไรที่ตัดสินใจยากมากอยู่นะคะแต่มองแว็บแรกนะเห็นด้วยกับเห็นไหมว่าสีมันสวยมากดูดิแต่ว่ามันจะมีดีแค่ดีไซน์หรือเปล่าแล้วมันจะคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปไหมจริงๆทั้งเซตนะคะไม่ได้มีแค่3ตัวนี้แต่ว่ามันจะมีปลอกคอนะคะที่เราเนี่ยเอาไว้ใส่น้องแมวเพื่อ track activity ของเขาด้วยวันนี้นะคะเฮนรี่จะมารีวิวเจ้าตัว NOTTY TRIO กันดีกว่าว่าการใช้งานจะเป็นยังไงค่ะ อย่างแรกนะคะคลิปนี้จะไม่มีการ unbox นะคะของเนี่ยส่งมาถึงหน้าบ้านเขาติดตั้งให้สอนการใช้งานเบื้องต้นให้คือ Product 3 ตัวนี้นะคะเห็นซื้อมาจาก HYKI เจ้าเดิมนั่นแหละจะเป็นเจ้าเดียวกันกับเจ้าตัวห้องน้ำ ELS ที่เห็นเพิ่งรีวิวไปปีที่แล้วนะคะซึ่งปีนี้เขาได้นำเข้ารุ่นใหม่มานั่นคือเจ้าตัว NOTTY TRIO นั่นเองค่ะมาเดี๋ยวเรามาพูดถึงห้องน้ำอัตโนมัติกันก่อนดีกว่านะคะเพราะว่าเห็นคิดว่าน่าจะเป็นไฮไลท์ในการรีวิวครั้งนี้เลยเดี๋ยวมาดูเรื่องรูปร่างขนาดกันก่อนนะคะตอนที่ได้มาเนี่ยเห็นค่อนข้างกังวลเจ้าตัวขาเพราะว่ากลัวว่าแมวจะเข้ากันหรือเปล่าแต่พอลองใช้จริงๆเนี่ยก็คือแมวเข้าเป็นรูทีนกันไปแล้วนะคะคือตัวขาเนี่ยค่อนข้างเตี้ยไม่ได้ไปลำบากแมวอายุเยอะอะไรเลยคือจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องถึงกับกระโดดแค่ก้าวก็คือเข้าได้แล้วนะคะแล้วแมวบางตัวเนี่ยก็คือใช้ห้องน้ำตัวนี้เป็นหลักไปแล้วเรียบร้อยด้วยค่ะแต่ส่วนตัวนะคะคิดว่ายังไงก็ต้องมีแผ่นดักทรายแน่นอนเพราะว่าตอนที่ใช้ตอนแรกอะค่ะทรายมันกระเด็นออกมาค่อนข้างพอสมควรเลยอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเฮนจะใช้ทรายเต้าหู้เกล็ดเพียวๆนะคะมันเลยกระเด็นออกมาเยอะแต่พอรอบที่2เนี่ยหลังจากล้างไปรอบนึงเนี่ยก็ลองใช้เป็นการผสมเต้าหู้แท่งไปด้วยนะคะบวกกับการซื้อแผ่นดักทรายมาใช้เพิ่มนะคะมันก็เลยจบปัญหาและแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยค่ะตัวห้องน้ำพื้นที่ข้างในมันค่อนข้างลึกเลยนะคะอันนี้คือจุดเด่นของมันเลยนะยังไม่เจอปัญหาแมวยื่นหน้าหรือว่ายื่นก้นเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยเพราะว่าข้างในมันค่อนข้างมีพื้นที่เยอะแมวพอแบบขยับตัวได้นะคะไม่ค่อยอึดอัดเข้าสบายมันเลยเป็นสาเหตุที่พอวางไว้ตั้งแต่วันแรกอะคือแมวก็คือใช้เลยเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาแบบ comfortable อะมาพูดถึงเรื่อง safety กันต่อดีกว่านะคะคือเครื่องตัวนี้จะเป็นระบบเซ็นเซอร์น้ำหนัก4จุดด้วยกันคือตามขาสี่ข้างนั่นเองนะคะเฮนจะแนะนำว่าน้องต้องน้ำหนัก 1.5 กิโลกรัมขึ้นไปถึงจะสามารถใช้ห้องน้ำตัวนี้ได้เนาะสมมติถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงของน้ำหนักระหว่างที่เครื่องกำลังหมุนอยู่เนี่ยค่ะเครื่องก็จะหยุดหมุนทันทีส่วนการเก็บงานนะคะเช่นประตูทางเข้าก็ไม่มีส่วนไหนที่คมเนาะและจุดเด่นของเครื่องคือแทนที่มันจะทำช่องแยกเก็บของเสียไว้ด้านใต้เนี่ยเขาวางตำแหน่งถุงอึอยู่รวมกันกับถังหมุนเลยซึ่งพอออกแบบแบบนี้นะคะมันทำให้ไม่มีจุดไหนที่จะหนีบแมวได้ค่ะคือโดยปกตินะคะช่อง2ช่องเนี่ยมันจะหมุนเข้าหากันเรื่อยๆหมุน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 เข้าไปจนช่องอ่ะมันจะเล็กๆๆลงเรื่อยๆจนบางทีอ่ะตรงเนี้ยมันก็จะเป็นจุดเสี่ยงที่บางทีแมวอ่ะอาจจะหย่อนขาแล้วแบบโดนหนีบได้อะไรเงี้ยคืออย่างที่บอกนะคะ NOTTY อ่ะมันมีช่องเดียวใช่ไหมแล้วมันค่อยๆหมุนของมันไป ส่วนฝาที่อยู่ตรงช่องเนี่ยมันแค่เปิดปิดตามแรงโน้มถ่วงนะคะ คือพอมันหมุนมาด้านล่างเนี่ยฝามันก็แค่ห้อยอ้าออกมานิดนึง พอจังหวะที่มันหมุนไปด้านบนเนี่ยค่ะ ฝามันก็จะปิดตามธรรมชาติของมันนะคะ แต่ยังไงต่อให้แมวดันมาเล่นฝาหรือว่ามาลงน้ำหนักอะไรตรงฝาเนี่ยเครื่องมันก็จะหยุดอยู่ดีนะคะ ซึ่งโดยรวมก็คือ safe กับแมวมากๆ ในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ส่วนตัวเฮนคิดว่าจุดเด่นของมันคือตัว Smart Mode ซึ่งเฮนคิดว่ามันเหมาะกับแมวที่อึฉี่แล้วไม่กลบเป็นอย่างมาก เพราะว่าโหมดนี้นะคะ พอแมวเข้าเสร็จปุ๊บเนี่ยผ่านไป 1 นาทีเนี่ยเครื่องก็ขยับซ้ายขวาเพื่อพยายามที่จะกลบของเสียก่อน พอเวลาผ่านไป 15 นาทีเนี่ยเครื่องก็จะหมุนเทของเสียอีกรอบ ซึ่งเฮนนะคะจะแนะนำให้ใช้โหมดนี้กันเพราะปกติเฮนก็จะตั้งค่าให้เครื่องถอยหลังประมาณนี้แหละ 15 นาที 30 นาทีนะคะ ซึ่งอันนี้มัน work ตรงที่เครื่องอาจจะขยับซ้ายขวาก่อนเพื่อพยายามกลบของเสียเนาะแต่บอกก่อนว่าถ้าใครเนี่ยอยากจะใช้ทรายเต้าหู้แท่ง pure ๆเนี่ยอาจจะมีสิ่งที่เรียกว่าเครื่องกินทรายบ้าง พูดแบบไม่ลำเอียงเลยว่าถ้าเครื่องมีแผ่นกรองของเสียลักษณะนี้นะคะ ส่วนใหญ่มันค่อนข้างกินทรายเต้าหู้แท่ง ถ้าอยากไป way ประหยัดประหยัดเลยเนี่ยอยากให้ลองใช้ทรายเต้าหู้เกล็ดกันดู ไม่กินทรายเลยนะคะ เครื่องเกลี่ยทรายดีด้วย และที่เห็นได้ชัดเลยนะคือเวลาที่ใช้ทรายเต้าหู้เกล็ด pure ๆอ่ะคือเสียงจะเงียบมาก คือลองมาหลายรุ่นแล้วแต่ว่าอันนี้คือเงียบจริง แต่ว่าถ้าใครอยากลองทรายผสมทรายเต้าหู้แท่งไปอ่ะอาจจะมีเสียงก้องก้องแก้งแก้งของตัวทรายบ้างนะคะ ในส่วนของ routine การดูแลนะคะ ในมุมของเฮนเนี่ยเฮนเป็นคนที่มีแมวเยอะไงเวลาทำความสะอาดห้องน้ำแมวก็ต้องแบบชึบชับชึบชับรีบทำให้เสร็จใช่ไหมเพราะว่าเราอ่ะมีหลายเครื่อง แต่ว่าของตัว Notty เนี่ยค่ะคือจะต้องมีสตินิดนึงเวลาเปิดปิดฝาถัง ไม่ว่าจะเป็นการเปิดว่าแบบถุงเต็มหรือยังหรือว่าแม้กระทั่งตอนที่เปลี่ยนถุงเอือก็ต้องค่อยๆทำนิดนึง เริ่มจากเวลาต้องการเปลี่ยนถุงขยะเนี่ยเราจะต้องเปิดฝาก่อนใช่ไหมแล้วก็เอาถุงเก่าออกปุ๊บเนี่ยจากนั้นสิ่งที่ขาดไม่ได้คือหนังยางที่เขาให้มาค่ะ เราจะต้องใช้หนังยางเนี่ยครอบปากถุง ช่วงแรกเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยชินนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเนาะตัวยางเนี่ยมันจะไปเกี่ยวขอบที่เขาทำไว้ให้ มันจะได้ยึดถุงอึเอาไว้ตลอดการใช้งานแค่นั้นแหละ ซึ่งเขามีหนังยางสำรองมาให้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราดันทำหายจริง ๆ ก็ใช้อันนี้ต่อได้นะคะ เห็นมีแมว 3 ตัวนะคะ ที่ได้ใช้ห้องน้ำตัวนี้ ซึ่งใช้กันเก่งมากก็จะอยู่ได้ประมาณ1 week นะคะ แต่ว่าถ้าใครเลี้ยงแมวตัวหนึ่ง2ตัวอะไรเงี้ยเต็มที่ก็จะอยู่ได้ประมาณ2 week นะคะ แต่ขอชมก่อนนิดนึงว่าเขาค่อนข้างฉลาดเลยนะที่เอาตัวถังเก็บของเสียเนี่ยมาไว้ตรงนี้ มันทำให้ห้องน้ำเนี่ยค่ะไซส์มันไม่ใหญ่เถอะทะจนบางทีเรามองไปเนี่ยมันกลายเป็นห้องน้ำที่ไซส์ค่อนข้าง compact เลยด้วยซ้ำที่สำคัญนะคะ พอเป็นฝาปิดแบบนี้กลิ่นพวกของเสียก็ไม่ออกมาเลยค่ะ เก็บกลิ่นดีมาก ยิ่งถ้าใช้ทรายคุณภาพดีๆ บอกเลยว่าไม่มีกลิ่นแน่นอน อย่างตอนเนี้ยเห็นใช้เต้าหู้เกล็ดกับแท่งผสมกัน นี่ว่ารอบหน้านะคะ จะใช้ทรายเต้าหู้เกล็ด pure ๆแล้วนะคะเพราะรู้สึกว่ามันประหยัดกว่ามาก จริงๆทรายภูเขาไฟก็ใช้ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบใช้เพราะว่าเครื่องนี้ใช้ได้กับทรายทุกประเภทก็ลองไปใช้กันดู ในส่วนของการทำความสะอาดเนี่ยค่ะตอนแรกเห็นมันเป็นทรงกลมๆแบบนี้ก็นึกว่าต้องเหนื่อยในการยกทรายเททิ้งเองอีกแล้วใช่ไหมต้องปวดหลังแน่นอน แต่ตัวนี้นะคะเราสามารถสั่งให้เครื่องทิ้งทรายเองผ่านแอปได้เลยลดภาระไปได้เยอะนะคะ ส่วนถังถอดมาฉีดน้ำได้ปกติ ตัวยางรองกับแผ่นกรองนะคะ ถอดออกมาล้างแยกได้ด้วย ตัวยางรองนะคะ ชอบตรงที่มันไม่มีทรายติดก้นนะคะ คือบางทีเนี่ยเป็นกันไหมเวลาเราจะล้างเนี่ยต้องมานั่งงัดทรายที่ติดกับแผ่นยางออก แต่ว่าตัวนี้ล้างง่ายมาก เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ โดยรวมนะคะไม่ได้ลำบากในการล้างขนาดนั้น รวมกับการที่พวกแผ่นกรองกับยางรองเนี่ยมันไม่เปื้อนง่ายนะคะ ก็เลยช่วยลดความถี่ในการที่เราต้องล้างไปได้อีกค่ะ ทีนี้นะคะก่อนที่จะมาพูดถึงเจ้าตัวน้ำพุแมวแล้วก็เครื่องให้อาหารอัตโนมัติเนี่ยมาพูดถึงจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่เขาเน้นนะคะ นั่นคือเจ้าตัวปลอกคอ Passive RFID นั่นเองนะคะ คือเจ้าตัวปลอกคอตัวนี้นะคะ พอน้องใส่ไปแล้วเนี่ยเราสามารถ track แล้วก็เก็บสถิติได้ว่าน้องตัวนั้นไปเข้าห้องน้ำมานะ ตัวนั้นไปกินน้ำไปกินอาหารเม็ดมานะ ลักษณะปลอกคอที่ได้มาจะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะได้มา 2 ชิ้นด้วยกัน วิธีการเชื่อมก็สแกนตัว QR code ผ่านตัวแอป แล้วก็กรอกข้อมูลแมวได้เลย ทีนี้เครื่องก็จะแยกออกแล้วว่าแมวตัวไหนใช้อะไรอยู่นะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยมี tag ระบุตัวตนของน้องเองแล้ว ซึ่งตัวนี้นะคะไม่มีแบตไม่มีพลังงานในตัว มีหน้าที่แค่สะท้อนสัญญาณที่เครื่องส่งมาเฉยๆนะคะ ไม่เป็นอันตรายกับแมวค่ะ แต่ว่าถ้าใครยังไม่ถูกใจลายปลอกคอก็สามารถถอดตัว tag ไปใช้กับปลอกคอตัวประจำของน้องได้นะคะ ตัว tag นะคะ จุดเด่นของเขาคือขนาดจะเล็กค่ะ ไม่ได้ใหญ่มาก ไม่ได้สร้างความรำคาญใจให้แมวนะคะ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยเฮนจะไม่ค่อยอินกับระบบนี้มาก เพราะว่าจริงๆแล้วแมวบ้านเฮนเนี่ยจะไม่ค่อยใส่ปลอกคอกัน บวกกับคุณภาพของ product ทั้ง 3 ตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะดีอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ซีเรียสมาก เช่นตัวห้องน้ำเนี่ยค่ะ ต่อให้แมวไม่ได้ใส่ปลอกคอใช่ไหมแต่ว่าพอน้องเข้าเนี่ยมันก็เด้งบอกในแอปอยู่ดีว่ามีแมวเข้านะ แล้วที่สำคัญนะคะเฮนอยู่บ้านกับแมวทั้งวันแทบทุกวัน เลยสามารถศึกษาพฤติกรรมเขาได้บ่อยๆ แต่ว่าในกรณีที่เหมือนเราไม่สามารถคอยดูพฤติกรรมเขาได้ตลอดเวลา เช่นเราทำงานนอกบ้าน หรือว่าเราออกไปเที่ยวหลายวันอะไรเงี้ย แล้วเราต้องการจะรู้ว่าแมวเข้าห้องน้ำไหมกินข้าวกินน้ำบ่อยแค่ไหนอะเจ้าตัวปลอกคอ Passive RFID นะคะ เห็นว่าสามารถช่วยได้เยอะมาก ตัวปลอกคอที่เขาให้มาเนี่ยค่ะมันเป็นปลอกคอ safety ด้วยนะคะ มันอาจจะไม่ได้เทพถึงขั้นบอกว่าน้องกินน้ำไปเท่าไหร่กินอาหารเม็ดไปเท่าไหร่ แต่ว่าอย่างน้อยอะคือเรารู้แล้วว่าเขาใช้เวลาอยู่ตรงนั้นผู้นานไหมยืนกินข้าวนานไหมแค่นี้คือเราสามารถรู้ได้ระดับหนึ่งแล้วว่าเขาใช้ชีวิตยังไง ในส่วนของความเสถียรนะคะ ยังไม่เคยเจอปัญหาเรื่องหลุดหรืออะไรนะคะ เก็บประวัติย้อนหลังดูได้ครบหมดเลย มันจะมีแค่แบบอาจจะไม่แจ้งเตือน real time เป๊ะๆนะคะ อาจจะ delay ประมาณ 1 นาที ซึ่งจริงๆมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย เช่นตัว Wi-Fi เราด้วย โดยรวมนะคะเฮนมองว่ามันเป็น it's a plus มันเป็นข้อดีที่ใครชอบก็ใช้ ใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไร คือเฮนเนี่ยจะอยู่กลางๆประมาณว่าแบบถ้าเกิดว่าอยากมอนิเตอร์แมวตัวไหนเป็นพิเศษก็จะใส่ให้เขา หรือว่าแมวตัวไหน มีปลอกคอใส่ปลอกคออยู่แล้วก็จะใส่ให้เขาหรือว่าแม้กระทั่งบางทีถ้าแมวตัวไหนใส่ปลอกคอแล้วเขาไม่สบายตัวเนี่ยก็จะไม่ใส่ให้เขาแค่นั้นเลยนะคะคือประมาณว่าถ้าใครเป็นสาย gadget อ่ะก็น่าจะชอบสิ่งนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงเจ้าตัว feeder กันต่อนะคะตัวเนี้ย first impression ของเขาเลยคืออะไรรู้ไหมคือตัวชามที่มัน slope ลงมานะคะเพราะว่าอะไรเพราะเฮนเคยใช้รุ่นอื่นที่ตัวชามมันค่อนข้างแบนพอแบนปุ๊บเนี่ยเวลาแมวกินนะคะอาหารมันจะกองด้านข้างค่อนข้างเยอะทำให้แมวเนี่ยกินอาหารค่อนข้างลำบากนะคะแต่ว่าตัวเนี้ยคือต่อให้แมวกินหรือว่าตัวอาหารร่วงลงมาเนี่ยมันก็จะร่วงลงมาตรงกลางตลอดเวลานะคะอันนี้ก็คือแมวกินง่ายกินได้จริงนะคะแล้วถ้าบ้านไหนใส่ใจเนี่ยเขาก็จะซื้อตัวฐานไม้ที่มันเพิ่มความสูงเครื่องอ่ะอันนั้นแมวก็จะกินง่ายขึ้นไปอีกนะคะจริงๆวัสดุเป็น food grade หมดเลยนะคะตัวนี้ตัวถังใส่อาหารเนี่ยสามารถถอดออกมาล้างได้ด้วยส่วนตัวเนี่ยเฮนอยากให้เป็นชามสแตนเลสมากกว่าเพราะว่ามันแอบทนกว่าแต่ว่าเท่าที่ดูในตลาดมาให้เนี่ยส่วนใหญ่ตัวชามจะแบนหมดเลยจะเห็นแค่รุ่นนี้แหละที่เป็น slope ลึกบุ๋มลงไปนะคะส่วนการตั้งค่าจ่ายอาหารเนี่ยปริมาณจะเป็นหน่วยแชร์ค่ะคือ1แชร์เนี่ยจะเท่ากับปริมาณ5กรัมเราก็ตั้งได้เลยว่าตอนกี่โมงจะให้ปริมาณเท่าไหร่อย่าง tag ตัวเนี้ยถ้าบ้านไหนนะให้น้องใส่ปลอกคอทุกตัวนะคะเครื่องก็จะแยกได้หมดว่าตัวไหนเป็นตัวที่กำลังจะกินอาหารอยู่แอปก็จะแจ้งเตือนบอกเราแล้วว่าน้องกินไปนานเท่าไหร่อาหารหมดแล้วนะแต่อย่างบ้านนี้นะคะเฮนไม่ได้ใส่อาหารเม็ดนะคะใส่ตัว freeze dry คือตัว freeze dry เฮนอะไซส์แค่นี้เองทุกคนเนี่ย มันใส่ได้พอดีนะคะเล็กนิดเดียวคือเจ้าตัว feeder ตัวเนี้ยทรงกลมทรงแบนทรงเหลี่ยมใส่ได้หมดแค่ว่าไซส์ตัวอาหารเนี่ยไม่ควรเกิน12 มิลก็คือใส่ได้แล้วถ้าเป็นเฮนเนี่ยค่ะโดยปกติจะเทน้ำใส่ในชามก่อนแล้วพอ freeze dry ปล่อยมาเนี่ยมันจะได้แช่น้ำด้วยพอแมวกินเนี่ยก็จะได้กินน้ำเพิ่มขึ้นด้วยนะคะเผื่อใครอยากทำตามส่วนเรื่องความสดเวลาที่ตัวอาหารมาอยู่ในถังนะคะเห็นว่าคุมความ fresh ได้ค่อนข้างดีเลยคือรอบด้านมันเป็นซิลิโคนเนาะถ้าเราปิดฝาสนิทพวกอากาศฝุ่นความชื้นก็จะไม่เข้ามาลืมบอกว่ามีช่องให้ใส่ถ่านด้วยนะคะไว้สำรองกรณีบ้านเราไฟดับด้วยสมมติถ้าบ้านเราไฟดับเนี่ยเครื่องก็จะทำงานต่อไปได้อีกประมาณ1วันนะคะอันนี้ก็ถือว่าคิดมาให้เราแล้วประมาณหนึ่งในส่วนของน้ำพุแมวนะคะแมวเฮนก็จะกินน้ำจากน้ำพุแมวน้อยมากคือด้วยความที่เขากินอาหารเปียกเป็นหลักค่อนข้างเยอะกันด้วยนะคะเขาเลยไม่ค่อยหิวน้ำเท่าไหร่มันจะมีน้องหมาเฮนแหละที่กินน้ำจากน้ำพุแมวซึ่งเขาก็จะแบบมีสิทธิ์ที่จะสกปรกไวกว่าเดิมนี่ก็คอยมาแง้มดูว่าน้ำสกปรกไวไหมซึ่งคำตอบว่าคือไม่นะคะไส้กรองเขาโอเคเลย4ชั้นคงความสะอาดของน้ำได้นานที่สำคัญนางมีไฟ UV ทำงานทุก24 ชั่วโมงเพื่อฆ่าเชื้อด้วยเป็นความเก๋กรุบกริบเนาะที่ชอบมากจริงๆเลยคือความเงียบของเขานะคะเงียบไหมได้ยินไหมคือถ้าเกิดว่าอยากได้น้ำพุแมวมาวางในห้องนอนเพิ่มนะคะต้องตัวนี้เลยนะคะมันเงียบมากจริงๆและที่สำคัญเนี่ยค่ะถ้าเกิดว่าน้ำใกล้หมดเนี่ยเครื่องก็จะหยุดทำงานอัตโนมัติเพราะบางทีนะคะถ้าน้ำมันใกล้หมดปุ๊บเนี่ยแล้วปั๊มมันยังทำงานอยู่นะคะปั๊มมันจะพังง่ายซึ่งพอมีระบบนี้เข้ามานะคะมันก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานของน้ำพุตัวนี้ให้นานขึ้นไปอีกด้วยส่วนเวลาจะล้างนะคะก็ยกส่วนถังน้ำออกมาได้เลยตัวระบบไฟจะแยกออกจากส่วนถังน้ำนะคะก็เพิ่มความปลอดภัยไปอีกเวลาล้างก็ล้างได้เต็มที่นะคะจะติดแค่เวลาที่เราประกอบตัวฝาด้านบนเนี่ยต้องเล็ง ดีๆ มันมีล็อกของมันอยู่นะคะ เราต้องวางให้ตรงล็อกนะ ส่วนการบอกสถานะว่าน้ำเหลือน้อยนะ เปลี่ยนแผ่นกรองหน่อยนะ เราจะมองเห็นสถานะผ่านช่องนี้ได้เลยนะคะ มันเป็นไฟ LED เบาๆ ไม่สว่างรำคาญตาเนาะ ส่วนไส้กรองนะคะ ไปถามราคามาแล้วเพราะต้องซื้อเพิ่มเหมือนกันนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 5 ชิ้น 200 บาท ไม่แพงเลย อันนี้ดีนะคะ ตกแผ่นละ 40 บาท แล้วถ้าเราใส่ปลอกคอให้น้องเนี่ย ต่อให้เขากินน้ำจากมุมไหนของน้ำพุนะคะ ตัวตรวจจับมันจับได้หมดนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นแค่ด้านหน้าน้ำพุเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งรีวิว 3 ตัวภายในคลิปเดียว จุกอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครฟังแล้วสนใจนะคะ เห็นว่าซื้อเป็นแบบเซตแบบเฮนไปเลยดีกว่านะคะ เห็นว่ามันคุ้มกว่า ถ้าดูดิ มันแบบมันต้องคุมโทนอะเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นแบบสีขาวนวลๆมินิมอลหน่อยนะคะ คือเฮนอะไม่ได้มีความรู้สึกเห่อห้องน้ำมานานแล้วนะคะ ปกติได้มาก็จะแบบรู้สึกเฉยๆอะแต่ว่าอันเนี้ยคือชอบมองประมาณว่ามันสีมันสวยเนาะอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยกล้าซื้อห้องน้ำอัตโนมัติ หรือว่าเรียกได้ว่ายังไม่เคยกล้าใช้ gadget แมวเลยนะคะ เฮนบอกเลยนะคะว่าที่นี่จะเป็นที่หนึ่งที่พร้อมที่จะช่วยเหลือเราตลอดเวลา คือเฮนอะเป็นลูกค้าของ HYKI นะคะ มาแล้วก็ยังไม่เคยผิดหวังในการบริการของเขาเลย อย่างเซตนี้นะคะ ประมาณ 12,000 ปลายๆถามว่าไม่อยากซื้อเป็นเซตอะซื้อแยกได้ไหมได้ แต่ว่าดูสิคะพอมันอยู่ด้วยกันมันคุมโทนอะ <laughs> ส่วนเรื่องการรับประกันนะคะ ห้องน้ำจะอยู่ที่ 2 ปี ส่วนน้ำพุกับ feeder ได้ที่ 1 ปี แล้วก็จะฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานด้วย ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามันเกินระยะเวลาประกันไปแล้วอะแต่ว่าเรายกเครื่องไปให้เขาซ่อม ถ้าไม่มีเรื่องให้ต้องเปลี่ยนอะไรนะคะเขาก็ไม่ได้คิดค่าซ่อม ยืนยันจากเฮนเองนะคะ ในฐานะที่เป็นลูกค้าของ HYKI อีกคนนึงว่าเขาไม่เคยทิ้งลูกค้าเลยนะคะ สุดท้ายนะคะ ถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาห้องน้ำอัตโนมัติแมว น้ำพุแมวแล้วก็เครื่องให้อาหารอัตโนมัตินะคะ ที่ใช้ง่ายเข้าใจง่าย แล้วพอมันอยู่ด้วยกันเนี่ยมันทำงานร่วมกันในแอปเดียว บวกกับการที่เราเนี่ยอยากได้ตัว tag หรือว่าอะไรก็ตามที่เราต้องการมาใช้ในการ track กิจกรรมของน้องพฤติกรรมของน้องเนี่ยเซตนี้ค่อนข้างคุ้มเลยนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเซต NOTTY TRIO เซตนี้นะคะ เดี๋ยวเฮนจะแปะพิกัดสั่งซื้อเอาไว้ให้นะคะ HYKI เขามีช่องทางการสั่งซื้อหลากหลายช่องทางมากไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook IG แล้วก็อีกหลายช่องทางมากมายเดี๋ยวเฮนก็แปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่มีคำถามนะคะ สามารถทิ้งคอมเมนต์มาถามกันไว้ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบรีวิวก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์วิดีโอนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเฮนรี่เอาไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย